โอเค คลิปนี้เรามาดูห้องเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้คือปั๊มลมไว้เวลาดำดูไปจัก เผื่อว่าอะไรมันเข้า นี่คือห้องเครื่อง นี่เรือหูครับใหญ่โตอลังมาก นี่เรามาดู เครื่องครับ K600ไหมลำนี้ นี่ใหญ่โตอลังมาก ลงยังไงในบันได ปึ๊บปึ๊บนู่กว้างขวางมาก โอ้มีเครื่องยันมาด้วยไว้เวลาน้ำมันหมด สุดยอด มีเครื่องปั่นไฟแบบยันมา แล้วก็ เครื่องเล็ก เครื่องปั่นไฟมี3ตัวเลย นี่กว้างขวางมากเลย ระบบ หางเสือ power ใน ปั๊มลงปั๊มน้ำอะไรดูได้มาตรฐาน แข็งแรง สวยๆกันเลยแจ่มๆ กว้างขวางลึก สะดวกในการทำงานเวลาล้างเครื่องทำอะไร นี่ใหญ่โตมากเลย สวยๆแจ่มๆกันไปเลย ใหญ่โตเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหน้ากัน นี่ท้องเรือสะอาดมาก ลงไปทำงานหรือว่าจะเก็บขยะอะไรทำตกไปก็ได้นะ บางลำนี่มุดไปไม่ได้มันแคบ นี่ที่อาบน้ำกองอินเนีย สวยเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย นี่ไดนาโมปั่นไฟเครื่องใหญ่ สวยๆแจ่มๆกันไปเลย สวยมาก เนี่ยห้องเครื่องมันต้องแบบนี้สามารถเดิน เวียนรอบเครื่องใหญ่ได้ โอ้สายพาน ก็ใหญ่กว้างขวางสะดวกในการทำงาน กองอินเนีย นี่กองดักน้ำมีปั๊มน้ำมัน เวลาปั๊มขึ้นทางลอย สุดยอด ใหญ่โตอลังมากเลย โอเคคลิปนี้ก็โอ้ยสะดุด ก็ยังไม่ได้ทำสีอะไรมากเพราะเดี๋ยวต้องเก็บอะไรอีก หม้อแบต4ลูกครับหม้อสตาร์ท2ลูก ไว้สตาร์ทเครื่อง2ลูกแสงสว่าง2ลูกครับ สวยๆแจ่มๆกันไปเลย โอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ น่าจะมีราว บันไดเหล็กนะ ทำแบบราวเหล็กสเตนเลสก็ได้โค้งงอสวยๆไว้จับเวลาขึ้น <coughs> ขึ้นยากนิดนึง โอเค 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 ได้แล้วได้แล้ว บรรยากาศท้ายเรือโอเค สวยๆแจ่มๆไปเลย โอเค สวัสดีครับ